สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์มาชวนทำตำปูนาค่ะปูนาดองกับมะกอกค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะสีสันแซ่บน่าดูเลยค่ะวิธีทำง่ายมากๆเลยค่ะเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้เมย์ก็จะมา ชวนตำปูนะคะคุณผู้ชม ที่เราดองไว้เนาะนี่เลยเดี๋ยวมาตำกันวันนี้แหละค่ะ เป็นตำพริกแห้งนะคะ ใส่ชูรสนะใครไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ ตำแค่พอแตกเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะกอกค่ะ อันนี้เราแช่ฟิตไว้เลยนะคะ รสชาติเหมือนเดิมกลิ่นหอมเหมือนเดิมค่ะ ตำก่อนให้น้ำมะเขือเทศออกก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาร้าค่ะ ปลาร้านี้นัวมากๆ ใส่มะละกอสับลงไป ปูดองโอ้โหมันดีจัง ไม่ใส่กระดองมันด้วยนะคะเนี่ย โอ้ดูสิมันดีจริงๆเลย คลิปดองปูนาแม่เอ๋ลงไว้ให้แล้วนะคะคุณผู้ชม เล็บมันเนี่ยออกนะคะเพราะว่า ตรงเห็นไหม ตรงปลายๆมันเนี่ยค่ะ ปูแน่นมากเลยค่ะ มันเยอะเลย นี่ค่ะเล็บมันนี่ต้องเอาออกนะคะ หักหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลหน่อยนะใครไม่กินหวานไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำปลา แล้วเมย์จะเอาน้ำปลาที่เราใส่ดองปูใส่ไปด้วยนะคะ ถ้าปลาร้าเค็มต้องระวังนะคะนี่ปลาร้าเมย์ไม่เค็ม ตำยั่วๆให้เข้ากันค่ะ ดูสีสันค่ะคุณผู้ชม หอมมากเลยค่ะหอมกลิ่นปูนากับมะกอก ปูนาเนี่ยเราก็แช่เย็นไว้ได้นะคะเก็บไว้ได้นานอย่างที่เมย์เคยบอกในคลิปอะค่ะ ใครไม่กินปูนาดิบก็ เอาปูที่เราดองเนี่ยไปต้มกับน้ำปลาร้าก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตำปูนาแซ่บๆค่ะคุณผู้ชม ใส่มะกอกเนาะ น่ากินไหมคะง่ายมากๆเลย เราก็จะได้รสแซ่บตามที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดี